สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเติมหมึกพิมพ์เครื่องพิมพ์มัลติฟังก์ชันของ Brother รุ่น dcp-t510W นะครับ ตัวหมึก Refill Tank นะครับ หรือหมึกเติมนะครับ เราดูตัวเบอร์นะครับ ได้จากตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นสีนะครับ เราจะต้องซื้อรหัส BT5000 นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นสีชมพูนะครับ มันจะต่อด้วย M นะครับ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็จะต่อด้วย C แล้วก็สีเหลืองก็จะต่อด้วย Y นะครับ อย่าซื้อผิดเด็ดขาดนะครับ เราดูได้จากสติกเกอร์ที่ติดอยู่บนฝาด้านบนครับ วิธีการเติมหมึกนะครับ ก็ให้เปิดฝาด้านข้างตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เปิดฝาหมึกนะครับ เพื่อเติมได้เลยนะครับ แต่ละสีเนี่ยนะครับ อันนี้ผมจะเติมสีชมพูก่อนนะครับ หลังจากแกะกล่องแล้วนะครับ นี่ครับ เขาจะซีลมาอย่างดีเลยนะครับ เราก็ฉีกพลาสติกออกนะฮะ แล้วก็เอาตัวหมึกมานะครับ หลังจากนั้นก็บิดนะครับ สังเกตว่ามันจะมีตัวพลาสติกแปะไว้นะครับ ตรงนี้ให้เปิดเลยนะครับ แล้วก็นำฝามาบิด ฝาเกลียวหมุนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราค่อยเปิดตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เอามาเติมได้เลยนะครับ จะเห็นว่าระดับมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ระดับมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การเติมก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ จากที่มันอยู่ระดับล่างเกือบสุดนะครับ ตัวสีชมพูเนี่ยนะครับ พอเติมปุ๊บเนี่ย มันก็สูงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่แน่ใจว่ามันจะเต็มไหมนะครับ โอ้ตอนนี้มันเกือบมาถึงตรงลูกศรละนะฮะ น่าจะหยุดละนะครับ ก็เกือบเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ก็เกือบเต็มนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำขวดออกมานะครับ แล้วก็ปิดจุกฝาสีชมพูซะนะครับ แล้วคราวนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฉีกพลาสติกออกนะฮะ นำขวดออกมานะครับ แล้วก็หมุนเกลียวออก ดึงพลาสติกนะครับที่ปิด ปากขวดไว้ออกมา แล้วก็บิดฝาเกลียวเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง นะฮะคราวนี้เราก็เปิด ฝาขึ้นมานะครับ เปิดจุก แล้วเราก็เอา ขวดวางไว้ได้เลย มันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับคราวนี้ดันขวดขึ้นไป เพื่อให้หมึกมันลงเร็วขึ้นนะครับก็คือต้องดันขึ้นไปให้เอียงตามมุมของเขาเลยนะครับ อย่างนี้จะลงได้ดีขึ้นกว่าเดิม เต็มแล้วนี่ครับ คราวนี้ก็มาเป็นสีสุดท้ายคือสีเหลืองนะครับ สีเหลือง ก็แกะกล่องเหมือนเดิม ฉีกซอง เอาขวดออกมานะครับ ปิดฝาเกลียว แกะพลาสติก ปิดฝาเกลียว ให้แน่นนะครับ เปิดฝา ดึง เติมโอเค ยังไงก็ต้องดูระดับด้วยนะครับเพราะว่าถ้าบางครั้งเราเติมตอนที่มันยังไม่หมดมากนะครับเราก็สามารถที่จะดึงขวดออกมาแล้วเก็บเอาไว้เติมครั้งถัดไปได้นะครับแต่ของอันนี้นะครับบังเอิญมันเติมได้ทั้งขวดพอดี โอ้สีเหลืองนี่เกือบเต็มเลยที่หมดเยอะจริงๆคือสีน้ำเงินนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นระดับของมันแล้วนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราเติมหมึกเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นคำว่า close ink cover นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปิดฝาครอบหมึกนะครับ คราวนี้มันก็จะถามว่า did you refill ink ก็คือคุณได้มีการเติมหมึกใช่หรือไม่นะครับถ้าใช่ให้กดลูกศรขึ้นบนถ้าไม่ใช่ให้กดลูกศรลงล่างนะครับในที่นี้เราเพิ่งเติมหมึกไป ให้กด yes นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะถามอีกว่า M ink full นะครับ ก็คือเราได้เติมหมึกสีชมพูเต็มหรือไม่นะครับ อันนี้คือเต็มนะครับ เราก็กด yes นะครับ อันนี้ก็ถามอีกนะครับ C ink full นะครับ C คือหมึกสีน้ำเงินนะครับ เติมเต็มหรือเปล่า อันนี้เต็มนะครับ กดข้างบนนะครับ yes แล้วก็ yellow คือ Y นะครับ เต็มไหมกด yes นะครับ คราวนี้ black ink full ไหม black นี่ไม่ได้เติมนะครับ สีดำไม่ได้เติม ก็ no นะครับ กดไป อ่ะ โอเค โอ้โห เสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ